<laughs> ฝีมือแม่ไข่ลวกพิธี
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> พี่ที overacting ปากนี่ครับ
วางเลยครับ
นี่นะ
อย่างที่สองเวลามีคนมาให้แล้วต้องพนมมือ อย่างต่อไปก้ม ต่อไปพูดสะ เอ้ยไม่ใช่ขอบตามด้วยคุณตามด้วยครับ รวมกันเป็น ขอบคุณครับ แล้วก็ เธอต้องลุกนะครับทุกคน
อ๋อ
เวลาลุกไม่เมื่อกี้เป็นขั้นตอนพื้นฐานนะอันนี้เอาแบบ แบบมืออาชีพนะครับ
ไม่
ขอบคุณครับ
โอ้
เสร็จแล้วครับวิธีการขอบคุณแบบใหม่
<laughs> ตอนแรกว่าจะลง
ไปทำกันได้นะครับ
ว่าตอนแรกว่าจะลงแค่
รับรอง
story
โดนเตะ
<laughs> เอายาวเลย โอเคทานอร่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> เงินเด้ <laughs> ฝีมือแม่ หวังว่าคงจะอร่อยนะ
อร่อยอยู่นะครับ
<laughs> ไปกินกัน ไปถ้ากินไข่ลวกกัน อุ่นๆไหมลูกโอเคไหม
ทำมากี่ฟองครับ
สองค่ะ ก็สองไงทำไมทำหน้าแบบนั้น
ทำมาเผื่อตอนกินมาม่าด้วยครับ
อ๋อทำไปแล้วครับก็พร้อมกันไงครับ อ๋อ <laughs> คนก่อนไหมอ่ะ ใช่ คนสองรอบวน แล้วก็กระดกเลย
ไข่แตกไปเลย
โอ้ย คือสิแสบเนาะ ฝีมือแม่ เรียบร้อย <laughs> กระโดดอีกทีลูก ยกเลย อึ๊บเก่งมาก
คือนับ
<laughs> คืนนะมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ให้หนูกินโอ้
ขอบคุณครับโอ้ย ไป ไปตัวเฮาไปใส่เราบันนี้
นี่คือค่าตอบแทนของการที่แบ่งหนู
ไปใส่บันนี้ไปไปตัวเฮาไปใส่
ต่อไปลองก็
อหย่างอ่ะ
ไปล้างอ่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่กินโยเกิร์ตอืม ไปขอตัวกินโยเกิร์ตกันนะครับ
ขอตัวกินโยเกิร์ตก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยครับ
อย่าลืมเมืองคลิปให้เฮานำเด้อ
อย่าลืมมึงฮิมฮาวน้ำเด้อครับ
เมืองคลิป
มึงนี่ ไม่ใช่บึง
<laughs> เมืองคลิปให้เฮานำเด้อ ไป
มึงที่ไม่เฮาน้ำเด้อครับ
ขอตัวไปกินต่อก่อนเด้อครับ
ขอตัวไปกินต่อก่อนเด้อครับ
เอาแล้วมาพูดตามนี้ทำไม
อ่าแล้วมาเพิ่งตามนี้ทำไมขอบคุณครับ
<laughs>